สวัสดีครับ ผมพินิจสุทธิเนตร อายุ หกสิบสาม ปี เป็นทายาทรุ่นที่สามของบ้านนราศิลป์ ปัจจุบันบ้านนราศิลป์เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมของชุมชนนะครับ วันนี้ผมก็จะมี วิดีทัศน์ของบ้านนราศิลป์มาให้ชมกัน ก่อนอื่นผมขอขอบคุณสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ แปด และอาจารย์รณยุทธ เอื้อไตรรัตน์ที่กรุณามาเป็นวิทยากรในวันนี้ให้ด้วยครับ ขอเชิญชมวิดีทัศน์ได้แล้วครับ
โขนเป็นศิลปะการแสดงที่มีความสง่างามทั้งกระบวนท่าร่ายรำทั้งการแสดงและส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือเครื่องแต่งกายที่ประณีตงดงามส่งผลให้การแสดงโขนเป็นที่น่าตื่นตาด้วยความอลังการ ซึ่งการทำชุดโขนถือเป็นงานหัตถศิลป์ไทยที่แสดงเอกลักษณ์ของไทยออกมาอย่างมีคุณค่าด้วยภูมิปัญญาที่สืบทอดผ่านกาลเวลาผ่านช่างฝีมือจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับบ้านหลังนี้ครับ ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกเป็นที่ที่ส่งต่องานหัตถศิลป์ไทยอย่างการปักชุดโขนโดยรุ่นสู่รุ่นอย่างแท้จริง
การแสดงโขนเนี่ยมันใช้คนจำนวนมากนะครับ ถ้าเผื่อเราเป็นบ้านโขนแล้ว ก็เปรียบเสมือนแบบเป็นบ้านผู้จัดสมัยเนี้ยนะครับ ถ้าเผื่อเรามี เรารับโขนมาแล้วเราไม่มีเสื้อผ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ลำบากมาก เพราะว่าการแสดงโขนแต่ละ ตอนแต่ละตอนเนี่ยใช้ชุดร่วมร้อยชุด เพราะนั้นเราจะต้องมีของเราเอง ของกรมศิลปากรเนี่ยจะเป็นลายไทยเป็นหลักไม่ไม่เหมือนลายสมัยนี้ที่ของโขนสมเด็จนะครับ แล้วคราวนี้ คุณป้าพี่ได้เห็นว่าลายไทยเนี่ย มันค่อนข้าง ใช้ ทั้งงบประมาณทั้งอุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็น้ำหนักก็เยอะ เพราะว่าลายไทยสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นงานดิ้นล้วนๆเลยนะครับ แล้วคราวนี้คุณป้าก็มาทำก็ออกแบบลายเอง เราเรียกลายประจำบ้านเราเรียกว่าลายป่า ลายป่าคือลายอะไรก็คือดอกไม้ใบไม้กิ่งกิ่งไม้หรือว่าเถาวัลย์อะไรเนี่ยเราก็มาประกอบกัน
การปักชุดโขนนั้นเหลือช่างที่ชำนาญไม่มากนะครับซึ่งลุงปูก็ยังคงรักษาและสืบทอดงานหัตถศิลป์นี้มาอย่างยาวนาน ไม่ง่ายเลยละครับกับการปักลวดลายให้ออกมาสวยงามอ่อนช้อย ไม่อยากคิดนะครับว่างานประณีตที่เหมาะกับผู้หญิงเช่นนี้ ลุงปู่ก็เชี่ยวชาญ ช่ำชอง ละเอียดรอบคอบ และอดทนสูงมาก ดูสิครับคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดประณีต แต่ลุงปู่ก็ทำได้อย่างคล่องแคล่ว
เนี่ยเป็นผู้ชายแต่มีความสามารถในเรื่องของศาสตร์ทางด้าน งานศิลป์พวกนี้ ไม่ใช่แต่ว่าเขาปักได้เขาสามารถคิดลายลายเครื่องละครนี้ก็คือมีความคิดสร้างสรรค์นะคะอันนี้ก็คือความประทับใจในตัวเขาและอีกอย่างเขาเขาไม่ได้ปักอย่างเดียวเขาสามารถที่จะเก็บข้อมูล ลงในพวกหลักฐานทางเกี่ยวกับหนังสือเอกสารอะไรพวกนี้ด้วย นับว่าสุดยอดเลย
พี่เขาเก่งจริงๆค่ะเพราะว่าเขาสามารถเขาเป็นผู้ชายแล้วเขาสามารถสอนเราปักได้นี่สุดยอดแล้ว
ความสำเร็จเลยเหรอครับ ก็คือเป็นสิ่งที่กรมส่งเสริมกระทรวงวัฒนธรรมได้เห็นงานของเราซึ่งเราทำมาเนี่ยเป็นสิบ สิบปีหมายถึงในส่วนของแหล่งเรียนรู้โดยที่เราไม่ได้เอาได้รับงบสนับสนุนจากใครเลยก็ใช้เงินของพี่ที่ไปเอามาจากในส่วนอื่นหมายถึงไปทำงานโดยปกติแล้วก็เอามาให้นิสิตนักศึกษาได้ได้ค้นคว้าอะไรเงี้ยแรกเริ่มทีเดียวเนี่ยบ้านเราเป็นบ้านโขนแล้วทำชุดอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วคราวนี้มันเป็นเป็นความกลัวส่วนตัวของพี่ด้วยว่ากลัวว่าสิ่งเหล่านี้มันจะสูญหายไป ถ้าเผื่อเราหวังลูกหลานอย่างเดียวเนี่ยมันจะช้าเราก็เลยเปิดไปสอนดีกว่าเพราะว่ามันก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะเป็นการเผยแพร่ภูมิใจทุกครั้งที่มีคนถามถึงไม่ว่าจะผ่านบ้านนี้หรือเดินเข้ามาในบ้านเราเนี่ยคำพูดที่ติดหูติดประโยคเกือบทุกคนเลยถามเอ้าข้างในบ้านนี้มีอย่างนี้ด้วยเหรอเพราะทุกครั้งเนี่ยผ่านหน้าบ้านนี้มาต้องกับเด็กเลยจะเห็นเป็นจุดพักตาเพราะว่าจะเป็นบ้านไม้ ปัญญาเก่าๆแต่เราก็จะดูแลไม่ให้เก่าแล้วมีต้นไม้คลึ้ม นิยามของบ้านนราศิลป์นี่ก็คือก็เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมของชุมชนนะแต่เมื่อคนจะคิดถึงบ้านนราศิลป์ปั๊บก็ต้องคิดถึงการปักเครื่องโขนเครื่องละคร บ้านเราเนี่ยก่อตั้งมาตั้งสมัยรัชกาลที่หกโดยคุณแม่ละม่อมสุขสังกรการคนที่เกิดในบ้านนี้จะต้องปักชุดโขนกันทั้งหมด
ก็ทำก็ตั้งแต่เริ่มทำก็อายุประมาณสิบห้าสิบหกเด็กที่บ้านนี่ก็จะฝึกรำฝึกปักกันทุกคนนะคะแต่ว่าตัวเองเลือกที่จะปักมากกว่ารำสมัยก่อนก็คนเยอะค่ะคนคนปักเต็มบ้านเลย
คือเราไม่อยากให้สิ่งของที่เราทำเนี่ยมันสูญหายไป เราก็เลยมาเปิดเป็นงานปักเครื่องโขนเครื่องละครรุ่นที่หนึ่งก็มีนักเรียนมาเรียนเนี่ยห้าสิบคนทุกคนที่มานี่แบบเข้ามาในบ้านเนี่ยต่างคนยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยมันก็ทำให้บ้านพี่ดีไปด้วยอ่ะ อย่างพี่เรียกเองนะครับพี่เรียกว่าถนนสายวัฒนธรรมมันเริ่มมาจากตอนสมัยรัชกาลที่สามแล้วนะครับก็จะมีการอพยพมาแล้วก็ของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาทางพวกมโนราชาตรีก็จะมาอยู่ในส่วนของหลานหลวงซะเยอะ
ก็เหมือนกับเนี่ยศิลปะพื้นบ้านเนี่ยแถวเนี้ยจะเป็นแหล่งรวมทั้งหมดเลยแล้วก็มีคณะลิเกต้องไม่รู้กี่ที่เยอะแยะเต็มไปหมด
จริงๆบ้านนราศิลป์เนี่ยมันก็เป็นบ้านที่ที่พักอาศัยเนี่ยแหละครับแต่ว่าเราก็ยังทำมาหากินเกี่ยวกับการปักเครื่องโขนเครื่องละครนะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องรักษาไว้ก็คือรากเหง้าหรือว่าพื้นฐานของเราในการปักเครื่องโขนเครื่องละครเนี่ย ลายของเราโดยเฉพาะโดยที่คุณป้าพี่ออกออกแบบมาเรียกว่าลายป่า ดอกไม้ใบไม้เถาวัลย์ พวงองุ่นอะไรต่างๆเนี่ยเอามาประกอบกันเราก็เรียกว่าลายป่าซึ่งมันจะต่างกับลายกลมลายกลมก็จะเป็นลายไทยจะเป็นเป็นส่วนใหญ่นะครับ
คือส่วนมากถ้าลายดิ้นน่ะเราจะใช้รับแขกบ้านแขกเมืองหรือไม่ก็เล่นหน้าพระที่นั่งนะคะส่วนลายเลื่อมง่ายๆเนี่ยส่วนมากจะรำตามห้องอาหารเพราะเขาใช้ทุกวันเราไม่สามารถจะใช้ลายดิ้นเนี่ยไปรำห้องอาหารทุกวันได้เพราะว่าดิ้นมันจะดำง่ายแล้วความคล่องตัวลายเลื่อมจะจะมีมากกว่า
อะไรที่มันใช้เวลานานมากอ่ะมันในความรู้สึกของเราเราถือว่ามันมีคุณค่าแล้วคนทำมีความภาคภูมิใจ ที่ได้อดทนทำแล้วก็ออกมาเป็นชิ้น
ความยากของงานเนี่ยหนึ่งคือความอดทนนี่ยากมากนะครับเพราะว่าการทำงานหัตถศิลป์เนี่ยหนึ่งใจต้องมาก่อนเลย ถ้าเผื่อใจไม่รักแล้วก็ไม่มีความอดทนเนี่ยมันทำไม่ได้
พูดถึงความรู้สึกกับศิลปะตรงนี้มันช่วยได้เยอะมากเลยอ่ะอย่างที่หนึ่งก็คือเรื่องของสมาธิเพราะการทำตรงนี้เราต้องมีสมาธิ ทุกอย่างที่ทำมันจะต้องเอ่อมีระเบียบมีระบบอย่างที่สองก็คือเรื่องของสุนทรียภาพทำให้เราจากที่เราเป็นคนอารมณ์ร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่า เออเราสามารถทำตัวเองให้ช้าลงได้เยือกเย็นได้เพลิดเพลินอะไรอย่างเงี้ยในแต่ละวันเราใช้เวลาของเราอย่างมีค่า
งานหัตถศิลป์น่ะ มันไม่ใช่งานยาก แต่เป็นงานที่รัก คุณอยากทำงานหัตถศิลป์คุณต้องมีใจมาก่อน และพี่เชื่อว่าพอใครได้มาทำหรือว่ามาลงมือทำเนี่ยก็จะรักงานหัตถศิลป์ครับ